ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับจะพามาชมนะครับพ่อพันธุ์เจ้าเด่นดังนะครับ เป็นแม่เป็นสายเงินอุทัยนะครับพ่อ เป็นสายใหญ่ห้างนานะครับเพื่อผู้ใดสนใจนะครับสายอุทัยแท้บวกอุทัยแท้นะครับ จะ ดักได้พันธุ์นะครับ ผม
ครับ อันนี้เจ้าเด่นดังนะครับ เป็นควายเลือดอุทัย 100%นะครับ ตัวนี้นะครับ ระหว่างไงหางหน้านะครับ กับเงินอุทัยนะครับ อยากเบิ้งตัวจริงนะครับ มาเบิ้งอยู่หนองลูกพุกนะครับอำเภอเพ็ญนะครับ
อำเภอเพ็ญ หมุนเลยก็ได้ครับ
ไงแท้ไงว่านะครับพี่น้อง
เปิดรับผสมจริงอยู่นะครับพ่อ
ครับรับผสมจริงครับเพราะว่าน้ำเชื้อเขายังไม่ทันได้รีด
ทันได้รีดเนาะ
ครับรับผสมจริงโค้มตัวนะครับ
ราคา
ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ
3,000 บาท
เมียมากก็อยู่ที่ 2,000 บาท 2,500 บาทนะครับ
ประกัน
3 ครั้งครับ
ประกัน3 ครั้งนะครับเพื่อผู้ใดสนใจจะเอาไปพัฒนาใส่ควายบ้านเฮานะครับควายไทย
มาเบิ่งตัวก่อนก็ได้ครับ
ครับมาชมตัวได้นะครับพิกัดบ้านหนองลุ่มพุกนะครับ อำเภอเพ็ญนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ เปิดรับผสมจริงราคา 3,000 ประกัน3เทื่อ ถ้าแก่มาเราลดให้อีก500นะครับ ก็เป็น 2,500 ประกัน3เทื่อ
ถ้าผมมีรถก็รับส่งครับถ้าบ่ไกล
ครับมีรถรับส่งในฟาร์มนะครับ รับฝากนำบ่พอรับฝากคืน2คืนนำบ่รับฝากผสม
รับอยู่ครับ
รับอยู่เนาะคืนละ
อยู่ที่200ครับ
200นะครับ
ให้กินนะครับอาหาร
อาหารให้กินเต็มที่นะครับแล้วคือ เพื่อพี่น้องจับสัตว์บ่ได้นะครับหรือมันใกล้ๆรอบมันแล้ว เฮาเอามาไว้ก่อนล่วงหน้ามื้อ2มื้อได้นะครับสำหรับคนบ่มีเวลาจับสัตว์สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรของเฮานะครับ เอามาฝากไว้ที่ฟาร์มเพื่อรอการผสม ก็บ่เกิน 2-3 คืนนะครับเพิ่นฝากอยู่ที่คืนละ200นะครับผม ขอเบอร์โทรอยู่นะครับพ่อ
063
063
776
776
3678ครับ
3678นะครับผู้ใดสนใจโทรเข้ามานะครับหรือจะมาเบิ่งโตก่อนก็ได้ผู้ใดมีแม่พันธุ์อยากผสมจริงนะครับ ก็ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนำได้ด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ